Hello，同学们好，同学们好
您好。
อ่าโอเคครับ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เราก็จะมาอ่าคัดจีนกันนะครับของคำศัพท์จากบทที่หนึ่งนะครับ Lesson หนึ่งบทที่หนึ่ง第一课นะครับของป .ห้า นะครับอ่านักเรียนอ่านตาม是第一课
ตี
第一课อ่ะ第一课นะครับก็คือบทที่หนึ่งนะครับว่า是喂
เหวย
อ่า喂คือฮัลโหลนะครับต่อไป您找谁อ่า您找谁นะครับแปลว่าคุณต้องการ找แปลว่าหานะคุณต้องการหาใครหรือว่าคุณต้องการติดต่อกับใครหรือว่าคุณต้องการคุยกับใครนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเขียนอักษรจีนที่อยู่ในบทนี้กันนะครับอ่ะคำนี้ครับนักเรียนอ่านตาม是写汉字
เฉียฮั่นจื้อ
汉剧。
อ่ะเขียนครับแปลว่าเขียนนะครับฮั่นแปลว่าจีนจื้อแปลว่าอักษรเฉียฮั่นจื้อคือการเขียนจีนอักษรหรือว่าเขียนอักษรจีนนั่นเองนะครับเฉียฮั่นจื้อฮั่นจีนจื้ออักษรเฉียฮั่นจื้อการเขียนอักษรจีนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเขียนอักษรจีนด้วยกันนะครับเก้าตัวนะครับเก้าตัวอักษรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกนี้นะครับนักเรียนอ่านตามหลักสูตรครับเหวย
เฉีย เหวย
อ่าแต่ว่าในนี้ครับพินอินอ่าอ่าพินอินมันจะเป็นนะครับอ่าสะกดตาม是วูเอเวเว
วูเอเวยเว่ย
บูเอย เวย
อ่าปกตินะเป็นเสียงวูเอเวเสียงสี่เป็นเวนะครับอ่ะเวก็คืออ่าแปลว่าฮัลโหลหรือเราจะพูดเป็นเสียงสองเพื่อ是วูเอเวเว
对。
วูเอเวยเหวย
อ่าเราจะสามารถพูดคำว่าเว่ยหรือว่าเหวยได้นะครับอ่าเว่ยหรือเหวยนะครับอ่ะโอเคนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะมาเขียนกันนะครับก็เวลาเขียนอักษรจีนนะครับครูก็จะมาสอนว่าควรจะมองอย่างไรนะครับควรจะแยกส่วนประกอบอย่างไรนะครับส่วนแรกที่จะเราจะแยกคือตัวทางซ้ายตัวนี้นะครับอ่าทางซ้ายนะครับส่วนประกอบที่สองคือตัวขวาบนตัวนี้ครับตัวขวาบนตัวนี้นะครับอ่าส่วนประกอบที่สามคือจะเป็นตัวขวาล่างตัวนี้ครับขวาล่างตัวนี้นะขวาล่างตัวนี้ครับอยู่ด้วยกันสามตัวประกอบนะครับเดี๋ยวเราจะมาเขียนกันนะครับสามตัวประกอบนี้แล้วก็รวมกันเป็นตัวอักษรเดียวนะครับสี่เหลี่ยมตัวแรกครับตัวนี้ครับคืออ่านว่าเข่านะครับเข่าแปลว่าปากนะครับอ่าเข่าแปลว่าปากนะครับปากเอาไว้พูด
จีน
say hello อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสี่เหลี่ยมในภาษาจีนก็จะเป็น step อย่างนี้นะครับสี่อ่าก็คือจะหลายๆตัวก็จะเขียนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะโอเคลองเขียนตามนะครับทางซ้ายนะเอาแค่สี่เหลี่ยมก่อนนะครับคือยี่ นะครับ 二 แล้วก็ 三 อ่ะ เวลาที่เขียนตามหนังสือนะครับเราจะฝึกเขียนแค่สามตัวอักษรนะครับเขียนสามตัวอักษรนะครับอ่ะแล้วก็ลองใหม่ครับ一二三อ่ะลองเขียนแค่สามตัวนะ一二三เราก็ได้ส่วนประกอบตัวแรกครับก็คือตัวที่อยู่ทางซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวที่หนึ่งตัวประกอบที่หนึ่งนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับเวลาเขียนพินอินเขียนข้างบนด้วยนะครับพินอินอันนี้คือเหวยเอาเป็นเสียงสองแล้วกันเหวยนะครับอ่าเวลาเขียนเหวยก็เขียนเหวยให้เต็มเต็มบรรทัดเลยนะครับอ่ะต่อไปครับส่วนประกอบส่วนที่อ่าส่วนที่สองครับคือตัวขวาบนตัวนี้นะครับตัวประกอบตัวที่สองคือตัวขวาบนตัวนี้นะครับเราจะเริ่มจากเหมือนเขียนตัวสี่เหลี่ยมเมื่อกี้เลยแต่ว่าเราจะเขียนตัวข้างในก่อนแล้วก็ค่อยปิดประตูนะครับอ่ะ step แรกนะครับตัวขวาบนนะครับอ่ะมาครับ 一二 แล้วก็เขียนข้างในครับเป็นเส้นขวางก่อน三แล้วก็เส้นตั้งครับ四จากนั้นปิดประตูครับ五อ่ะเรียบร้อยครับลองเขียนตามนะ一二三四五อ่ะเรียบร้อยครับอีกรอบหนึ่ง一二三四五อ่ะเรียบร้อยนะครับก็จะได้ตัวประกอบตัวที่สองที่เป็นตัวขวาบนนะครับต่อไปครับตัวประกอบตัวที่สามนะครับก็คือตัวขวาล่างนะครับตัวนี้นะครับซึ่งเราจะขีดเส้นขวางตัวนี้ก่อนนะครับต่อไปก็เป็นเส้นตั้งลงมาแล้วก็ดีดขึ้นไปฝั่งนี้นะครับเส้นที่สี่อันที่สามก็จะเป็นตัวนี้นะครับลากลงมาแล้วก็เส้นสุดท้ายจะเป็นลากไปทางขวาอย่างนี้นะครับอ่ะโอเคเริ่มเลยครับเป็นเส้นขวางครับยี่二เส้นตั้งลงมาแล้วก็ดีดขึ้นไปครับสั้นลงมาแล้วก็ซื่อนะครับลากไปทางขวาอย่างนี้ครับได้แล้วเรียบร้อยยี่二三四อ่ะ一二三四โอเคนี่ครับเราก็จะได้คำว่าเหวยหรือว่าเว่ยนะครับแปลว่าฮัลโหลในภาษาจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนักเรียนทุกคนตามทันไหมครับนักเรียนตามทันไหมเอ่ย
ครับ
อ่าโอเคทันกันนะครับโอเคนะครับ
ครับ ฟ้าหนูเพิ่งมาค่ะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเขียนตัวต่อไปครับอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับอ่าโอเคนะก็เขียนประมาณนี้นะครับเราก็รออ่ารอครูสอนเสร็จก่อนเราจะก็ค่อยค่อยๆเขียนให้เต็มนะครับทุกตัวนั้นนักเรียนอย่าลืมเขียนพินอินด้วยนะครับทุกตัวอย่าลืมเขียนพินอินด้วยนะครับอ่ะ
ทันครับทัน
โอเคขออนุญาตล้างกระดานอ่ะนะครับอันนี้คือตัวที่หนึ่งต่อไปครับเราจะไปตัวที่สองกันนะครับตัวที่สองคำนี้ครับนักเรียนอ่านตามชื่อเนาะ
หลิน
อ่ะสะกดตามนะครับครูก็เปิดนี่ก่อนนี่ก็กดยากใช้ยากเกินอ่ะเราสื่อเนยินนินหนิน
เนออินนินหนิน
อีกรอบนึงครับเนยินนินหนิน
เนอยินนินหนิน
หลิน
อ่ะหนินนะครับแปลว่าคุณหรือท่านนะครับเป็นการพูดถึงคุณแบบให้เกียรติตัวนี้นะครับจะประกอบด้วยสองตัวนะครับตัวแรกคือคำว่าหนีนักเรียนพูดตามชื่อหนี
นี่
อ่ะหนีเนี่ยแปลว่าคุณหรือว่า you นั่นเอง y o u ต่อไปครับอีกคำหนึ่งคือคำว่าคำนี้ครับข้างล่างจะเป็นอันดับสุดชิน
ชิน
อ่ะชินหมายถึงหัวใจนะครับชินหมายถึงหัวใจนะครับอ่ะก็คือเป็นการพูดถึงคุณโดยใช้หัวใจในการพูดก็คือเป็นการพูดถึงคุณแบบให้เกียรตินะครับก็คือหนินอ่ะปกติเราจะพูดคำว่าหนีก็คือคุณแต่ว่าหนินคือแปลว่าคุณท่านนะครับอ่าเป็นการแบบว่าให้เกียรตินะครับเราใช้หัวใจในการพูดนะครับอ่ะโอเคเราจะมาก็คือคำว่าหนินก็มาจากคำว่าหนีผสมกับคำว่าชินกลายเป็นหนินนะครับอ่ะวิธีการเขียนตัวนี้นะครับเราก็จะแยกตัวประกอบนะครับตัวซ้ายบนนะครับตัวขวาบนแล้วก็ตัวข้างล่างนะครับที่เป็นชินหัวใจนะครับอ่ะโอเคเราจะมาเขียนกันซึ่งซ้ายบนเนี้ยง่ายมากๆนะครับนักเรียนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเขียนกันนะครับตัวซ้ายบนนะเป็นยี่
ชิน
r นะครับอ่ะประมาณนี้ยี่ r ลงมาจากเส้นกลางนิดหน่อยก็ได้นะครับเป็นยี่ r แค่นี้นะครับต่อไปครับตัวทางขวานะครับนักเรียนตัวทางขวาตัวทางขวาครับเราจะเริ่มจากตัวหลังคาก่อนนะครับจะเป็นหลังคาเส้นนี้นะครับปึ้งยี่แล้วก็ตึกตึกหักลงมาประมาณนี้นะครับอ่าลองดูครับเป็นยี่
ผมไม่เห็นอะไรเลย
r อ่าต่อไปครับเล่นยี่
เห็นแล้วครับ
二
เห็นแล้วครับ
三อ่าโอเคครับต่อไป
โอ้ ไม่ต้องบอกก็ได้
ยี่
ได้ยินหลายรอบแล้ว
二三四五อ่าต่อไปครับยี่二三四五อ่าเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เราจะได้ตัวประกอบทางขวานะครับ
เก่งมากเออ
อ่าตัวประกอบทางขวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปครับ
อืม อืม
ต่อไปตัวประกอบทางตัวข้างล่างนะครับตัวประกอบที่สามครับอ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตเปลี่ยนสีสักหน่อยอ่านะครับเราจะเริ่มจากแต้มซ้ายแล้วก็เป็นเป็นเส้นแบบนอนๆแล้วก็ตะขอนะครับแล้วก็เส้นข้างในแต้มข้างในแล้วก็แต้มข้างนอกครับอ่ะโอเคเริ่มจากแต้มนอกครับแต้มข้างนอกแต้มซ้ายโค้งตะขอนะครับแล้วก็แต้มข้างในแล้วก็แต้มข้างนอกอย่างนี้ครับไปยี่二三四นะครับยี่二แต้มข้างในแต้มข้างนอกนะครับเราก็จะได้คำว่าหนินเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนินโอเคไหมอย่าลืมเขียนพินอินด้วยนะครับเราต้องเขียนให้เต็มบรรทัดนะแต่ว่าเอาเขียนแค่สามตัวก่อนนะครับเขียนแค่สามตัวก่อนโอเคครับคำว่าหนินตามทันกันไหมครับ
อืม ทันครับ
อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับคำว่าหนินเนาะอันนี้คือตัวที่สองนะครับอ่าครูขออนุญาตลบกระดาน
ทันครับ
ต่อไปครับเราไปตัวที่สามกันเลยนะครับตัวนี้นะครับนักเรียนอ่านตามเราชื่อชียิงชิงฉิง
ชียีชิงฉิง
อ่าชียิงชิงฉิงนะครับฉิงแปลว่ากรุณานะครับฉิงแปลว่า กรุณานะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวจะมาเขียนตัวนี้กันครับขออนุญาตเปลี่ยนสีซะหน่อย อ่ะตัวนี้ครับเวลาเขียนนะครับเราจะก็จะมามองกันครับคือตัวประกอบทาง ซ้ายนะครับตัวประกอบทางซ้าย อ่าอันนี้คืออันที่หนึ่งต่อไปครับตัวประกอบทางขวาบน ตรงนี้ครับอันที่สองและตัวขวาล่างตัวนี้ครับอันที่สามเดี๋ยวเราจะมาเขียนอันที่หนึ่งก่อนนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยง่ายๆเลยนะครับเราจะ
ง่ายมาก
เขียนนะครับเป็นแต้ม แล้วก็เส้นขวางลงมาแล้วก็งัดขึ้นไปอย่างนี้ครับเป็นเส้นแต้มเส้นขวางหักลงมาตรงๆแล้วก็งัดขึ้นนะครับเส้นแต้ม เส้นขวางไปหักลงมาตรงๆแล้วก็งัดขึ้นอ่าง่ายสุดๆนะครับ ชียิงชิงฉิงนะครับอ่าอย่าลืม ชียิงชิงฉิงอ่าโอเคนะครับ ฉิงแปลว่ากรุณา please นะครับ อ่าฉิงเว่นใช่ไหมกรุณาขอถามหน่อยแล้วใช่ไหมครับ อ่าต่อไปครับทางขวาบนอันที่สองครับอันที่สอง อันที่สองครับเราจะเขียนสองเส้นนี้ก่อนแล้วก็เขียนเส้นตั้งจากนั้นเราก็จะปิดฐานของมันนะครับโอเคลองดูนะง่ายๆนะครับเป็นขีดสองเส้นครับสองเส้นนี้ก็จะมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับก็คือเส้นกลางจะ อ่าเส้นที่สองจะสั้นกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ลงมาเส้นตั้งแล้วก็เส้นอ่าเป็นเส้นขวางปิดฐานนะครับอ่าลองดูครับยี่ 二三四นะครับประมาณนี้
เดี๋ยว
ยี่ 二三四นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ส่วนประกอบตัวที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามทันไหมครับ
อ่านครับ
อ่าโอเคต่อไปเรามาดูส่วนประกอบตัวที่สามนะครับเราก็จะเขียนโครงตัวนี้ก่อนนะครับก็จะเป็นเส้นนะครับลากลงมาตรงๆแล้วก็แอบเฉียงไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับอย่างนี้ต่อไปครับอันที่อันอันที่สองครับเส้นที่สองคือจะเป็นเส้นขวางก็ลากลงมาตรงๆแล้วก็ตะขอครับจากนั้นก็แค่เขียนสองขีดข้างในก็จบแล้วนะครับเขียนสองขีดข้างในจบเรียบร้อยครับอ่ะ อีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเส้นตั้งลงมาตรงๆแล้วก็แอบเฉียงทางซ้ายนะครับ แล้วก็เส้นขวางหักลงมาตะขอครับแล้วก็สองขีดข้างใน โอเคเรียบร้อยครับ
แล้ว
อ่า เรียบร้อยครับเราก็จะได้คำว่าชิงที่แปลว่ากรุณาหรือว่า please เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหม อ่ะโอเคครับ ตามทันกันไหมนักเรียน
ทันครับ
อ่ะอันนี้คืออักษรจีนตัวที่สามนะครับ
ทันค่ะ
อักษรจีนตัวที่สามนะครับ อ่ะครูขอเคลียร์กระดานหน่อย ต่อไปครับเราไปดูตัวอักษรตัวที่สี่กันนะครับ ตัวนี้ซึ่งไม่ยากนะครับ นักเรียนอ่านตามชื่อครับวูเอินเวนเวน
โอ เวินเวิน
อ่าเว่นนะครับ แปลว่าถาม อ่าเว่นนะครับ แปลว่าถามเนาะ ตัวนี้นะครับก็คือเราจะเขียนโครงก่อนนะครับ ตัวนี้ ตัวโครงตัวนี้ครับภาษาจีนอ่านว่าเหมือนผู้อ่านชื่อเหมือน
เหมือน
อ่าเหมือนนะครับ แปลว่าประตูอ่าเหมือนแปลว่าประตู แต่ว่าอันนี้ครับเหมือนก็มาเป็นเสียงให้กับคำว่าเว่นนะครับ เหมือนมาเป็นเสียงให้กับคำว่าเว่นต่อไปครับข้างในคือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือเข่านะครับ ตัวนี้คือปากนะครับ ปากเอาไว้ทำอะไร ปากเอาไว้
กิน
พูดเอาไว้ถามนะครับอ่า
คอยพูด
ตัวนี้ก็ความหมายเกี่ยวกับปากแล้วก็มาใช้กับคำว่าเหมือนในประตูตัวนี้ครับ เราจะเขียนประตูก่อน จากนั้นเราจะเขียนสี่เหลี่ยมข้างในครับ ตัวปากข้างใน โอเคนะ อ่า อันดับแรกครับ เราจะเขียนตัวแต้มตัวนี้ แล้วก็เส้นลากลงมาตรงกลาง แล้วก็เป็นเส้นขวางหักลงมาแล้วก็ตะขอครับ เป็น เป็นเหมือน อ่า เป็นโครงนะครับ ให้เขาเป็นแต้มยี่二三อ่า ประมาณนี้ครับ เอาเขียนแค่นี้ก่อนยี่二三นะครับยี่แต้มครับ二เส้นตั้งครับ ลากลงมา三คือเส้นขวาง พับลงมาแล้วก็ตะขออย่างนี้นะครับ เราก็จะได้เหมือนประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวประกอบ ต่อไปครับข้างในครับ เราก็จะเขียนคำว่าเข่าหรือว่าปากเนาะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมในภาษาจีนนะครับ ก็คือเราจะวิธีการเขียนเหมือนกันนะครับ เป็น竖横折横อ่าโอเคครับ竖横折横竖横折横โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้คำว่าเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเขียนพินอินด้วยนะครับเว่นเนาะเว่นนะครับ อ่า เขียนทุกตัวนะครับ ทุกบรรทัด เราฝึกเขียนแค่สามตัวก่อน หลังจากเรียนเสร็จแล้ว เราค่อยไปเขียนให้มันเต็มเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งด้วยตนเองนะครับ อ่ะ อันนี้คืออักษรจีนตัวที่สี่นะครับ ของบทที่หนึ่งนะครับ อ่ะ ครูขออนุญาตเคลียร์กระดานเพื่อไปตัวอักษรจีนตัวต่อไปกันเลย ต่อไปนะครับคือตัวอักษรจีนตัวที่ห้านะครับ ตัวอักษรจีนตัวที่ห้านักเรียนอ่านตามชื่อครับจื้อเอาเจ้าเจ้า
จ๋อ
อ่ะ อย่างเช่น您找谁ใช่ไหม找แปลว่าหานะครับอ่าหาหรือว่าต้องการพบ นะครับหรือว่าต้องการติดต่อพูดคุยนะครับ找คือหาต้องการหาต้องการพบกับต้องการติดต่อกับอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคตัวนี้นะครับก็มีส่วนประกอบด้วยกันสองอันก็คือตัวทางซ้ายนะครับคือส่วนประกอบแรกและตัวทางขวาเป็นส่วนประกอบที่สองนะครับก็มาประกอบกันนะครับอันดับแรกจะมาเขียนตัวประกอบตัวที่หนึ่งก่อนนะครับก็จะเป็นเส้นขวางนะครับประมาณนี้แล้วก็เส้นตั้งลงมาตะขอแล้วก็เส้นที่ ดีดขึ้นนะครับมีสามอันด้วยกันเรามาเขียนกันเลยครับเป็นยี่ 二三อ่ายี่ 二三一
เออครูครูครับครูครับครูครับ
二三ว่า อ่ะ นะครับเราได้ตัวประกอบตัวทางซ้ายแล้วนะครับต่อไปคือตัวประกอบตัวทางขวานะครับคือตัวที่สองนะครับเราขออนุญาตเปลี่ยน สีซะหน่อย อ่ะโอเคนะครับอันดับแรกเราจะเขียนตัวเส้นนี้ครับเป็นเส้นที่เฉียงขึ้นอย่างนี้นะจากนั้นครับเป็นเส้น เฉียงลงมาแล้วก็ตะขอครับเส้นปาดลงซ้ายแล้วก็สุดท้ายเป็นแต้มข้างบนนะครับโอเคเราจะมาเริ่มกันนะตัวนี้ก็จะเฉียงเฉียงเล็กน้อยประมาณนี้นะครับหนึ่งยี่ สุดท้ายครับเป็นเส้นเฉียงแล้วก็ตะขอเออ ตอนนั้นครับปาดลงมาทางซ้ายสั้นแล้วก็แต้ม 四นะครับหมายครับยี่二三四一二三四นะครับเราก็จะได้คำว่า找นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแปลว่าหา หรือว่าต้องการพบหรือว่าต้องการที่จะ ติดต่อนะครับอ่า找นะครับแปลว่าหานะครับตามทันกันไหมครับนักเรียน อ่า
ทาน
ถ้าใครไม่ทันก็เดี๋ยวรอย้อนหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอย้อนหลังเนาะครูก็จะส่ง ลิงก์นะครับไฟล์ตัวนี้ไปให้นะครับนั่นแล้วสามารถกดเข้ามาดูนะครับว่าเขียนยังไงบ้างตัวที่เท่าไหร่นะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัวอย่างถ่ายเป็นรูปภาพให้ดูด้วยนะครับอ่ะอันนี้คือตัวที่ห้าแล้วนะครับก็ขออนุญาตเคลียร์กระดานเพื่อไปต่อตัวที่หกนะครับ อ่ะ ต่อไปครับตัวอักษรจีนตัวที่หกนะครับนักเรียนอ่านตามหลักชื่อ ใคร อ่าสะกดตามชื่อเคไอไค
ใคร คือไอ เคไอ
อ่ะใครตัวนี้นะครับก็เอ่อ นะครับมันมีเส้นง่ายๆนะครับก็คือเหมือนคำว่าเออนะครับหรือว่าสองจากนั้นก็เป็นเส้นตัวนี้ครับเส้นตั้งลงมาแล้วก็เฉียงไปทางซ้ายเล็กน้อยแล้วก็สุดท้ายเป็นเส้นตั้งลงมาตรงๆนะครับอ่ะเรามาเขียนกันเลยครับเราเขียนเหมือนเลขสองครับเออ จากนั้นครับลากลงมาตรงๆก่อนแล้วก็ค่อยไปทางซ้ายนะครับอีกเส้นหนึ่งคือลากลงมาตรงๆเลยนะครับอันนี้ง่ายๆเลยนะครับอ่ะลองเขียนดูครับ
เงียบ
ง่ายสุดๆไปเลยนะครับยี่二三四นะครับอ่าประมาณนี้ ต่อไป一二三四นะครับ一二三四นะครับเราก็จะได้อักษรจีนคำว่าไคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไคอ่าเอ่อไคนะครับแปลว่าเปิดนะครับใครแปลว่าเปิดนะครับอย่างเช่นคำว่าไคหุ้ยใช่ไหมเป็นการเปิดประชุมนะครับเปิดประชุมหรือว่าการประชุมนั่นเองเนาะไคหุ้ยนะครับไคตัวนี้ได้กันไหมครับนักเรียน
ได้ครับ
อ่าได้นะโอเคนะครับครูขออนุญาตเคลียร์กระดานนะครับเพื่อไปตัวอักษรจีนต่อไปครับตัวที่เจ็ดนะครับอ่าตัวนี้ตัวที่หกเนาะต่อไปครับตัวที่เจ็ดกันเลยอ่าคลิกไม่ไปอ่าเกินเลยเกินไปอ่าตัวอักษรจีนตัวที่เจ็ดนะครับนักเรียนสะกดตาม是เฮวุยฮุยหุย
ฮอบุยหุยหุย
อ่าหุยนะครับแปลว่างานหุยแปลว่างานอย่างเช่นพวกเราสื่อไคหุย
ไข่หุย
อ่าใครเมื่อกี้เราเขียนไปแล้วเนาะหุย
กดงาน
แปลว่างานใครหุยแปลว่าเปิดงานหรือเปล่าไม่ใช่นะครับใครหุยพอมารวมกันเนี่ยแปลว่าการประชุมนะครับการประชุมหุยแปลว่างานก็คือเป็นการประชุมเพื่อสรุปงานต่างๆนะครับอ่างาน festival งานคอนเสิร์ตอะไรอะไรเงี้ยก็จะใช้คำว่าหุยนะครับงานโอลิมปิกงานกีฬาแล้วก็จะใช้คำว่า运动会นะครับอ่ะอะไรอะไรหุยก็คืองานอะไรอะไรนะครับอ่ะโอเคครับเราจะมาฝึกเขียนตัวนี้กันครับอันดับแรกนะครับเราจะเขียนตัวหลังคาตัวนี้นะครับอันดับที่สองครับเราจะเขียนตัวเลขสองครับเออข้างในนะครับสุดท้ายก็จะเป็นฐานตัวนี้นะครับก็จะเรียบร้อยแล้วตัวนี้ง่ายมากๆครับลองมาเขียนดูนะครับเราเขียนหลังคาก่อนครับยี่ 二จากนั้นเขียนเลขสองข้างในครับยี่二จากนั้นครับขานะครับยี่二เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้คำว่าหุยนะครับที่แปลว่างานเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครหุยคือการประชุมยี่二三四五六อ่าเรียบร้อยนะครับอ่าลองเขียนดูนะครับอันนี้ไม่ยากนะตัวนี้ไม่ยากนะยี่二三四五六นะครับเรียบร้อย一二三四五六นะครับเราก็จะได้อักษรจีนคำว่าหุยนะครับอย่าลืมเขียนเป็นอินด้วยหุยนะครับแปลว่างานไคหุยคือการประชุมนะครับไคหุยก็คือการประชุมนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนักเรียนเขียนกันได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าโอเคยอดเยี่ยมเลยนะครับอ่าครูขออนุญาตลบกระดานเพื่อไปอักษรจีนตัวต่อไปนะครับ
อุ้ยหนังสือไม่พอ
อ่ะ ต่อไปครับ อันนี้คือตัวที่แปดนะครับ ตัวที่แปดตัวนี้นะครับนักเรียนสะกดตาม是丝安三伞
คืออันซัน
คืออาหาร
丝安三伞
ซันซันสา
อ่ะ伞นะครับแปลว่าร่มอ่ะ伞แปลว่าร่มเนาะดูจากอักษรจีนตัวนี้ก็เหมือนร่มเลยนะอ่ะโอเคครับวิธีการเขียนก็เหมือนคำว่าหุ้ยนะครับมีหลังคาอย่างนี้นะครับจากนั้นก็เป็นแต้มซ้ายแต้มขวานะครับจากนั้นก็เขียนเหมือนคำว่า十นะครับ十คืออะไร十คือสิบนะครับอ่าในภาษาจีนเนาะ一二三四五六七八九十十ก็สิบนะครับก็คือเส้นขวางแล้วก็เส้นตั้งอันนี้ก็เขียนง่ายมากๆลองเขียนดูนะครับอ่าเขียนหลังคาก่อนครับปาดไปทางซ้าย ปาดไปทางขวานะครับแล้วก็แต้มซ้ายแต้มขวาแล้วก็เส้นขวางนะครับแล้วก็เส้นตั้งอ่าเรียบร้อยครับ เราก็จะได้คำว่าแสนที่แปลว่าร่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคต่อไปครับ一二三四五六อ่า伞นะครับร่ม อักษรจีนนี้นะครับก็เหมือนกับร่มนะครับรูปร่างของมัน一二三四五六นะครับ อ่า เพียนะครับหน้า เตียน ซ้ายเตียนขวาเหิง แล้วก็ชู่นะครับเส้นขวางเส้นตั้ง โอเคเราก็จะได้คำว่า สัน ที่แปลว่าร่มนะครับสัน นะครับที่แปลว่าร่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสัน โอเคนะครับตัวนี้เขียนกันได้ไหมครับนักเรียน
ได้ครับได้ค่ะ
อ่าได้นะครับโอเค ครูขออนุญาตลบกระดานนะครับแล้วก็ไปอักษรจีนตัวต่อไปกัน อ่ะ ตัวนี้นะครับนักเรียนสะกดตามชื่อเฮอวุยฮุยฮุย
เออเว้ยเมยเฮ้ย
อ่าฮุยนะครับแปลว่าฝุ่นหรือว่าเท่าฐานนั่นเองนะครับอ่าหุ่นหรือว่าเป็นเท่าฐานนะครับซึ่ง ฝุ่นหรือว่าเท่าฐานเนี่ยสีของมันเหมือนสีอะไรครับ สีอะไร
เท่า
เทา
อ่าสีเทาฉะนั้นครับคำว่าฮุยเซอร์ในภาษาจีนก็คือเป็นสีของฝุ่นหรือว่าสีของเท่าฐานครับก็คือเป็นสีเทานั่นเองนะครับอ่ะซึ่งมีตัวประกอบครับมีอะไรบ้างคือตัวหลังคาตัวนี้นะครับก็เขียนไปและตัวข้างในคือตัวนี้ครับตัวนี้นะครับภาษาจีนนะครับ มันคือไฟนะครับมันคือไฟ เราอ่านว่าหัวนะครับหัวคือไฟซึ่ง การที่จะเกิดเท่าฐานอย่างนี้ได้นะครับเราก็ต้องเกิดจากอะไร ไฟไปเผากับอ่าไฟไปเผากับเผากับไม้เผากับสิ่งของก็จะเกิดเท่าฐานอย่างนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นก็มีไฟมาเกี่ยวข้องด้วยอ่ะวิธีการเขียนตัวนี้ก็ง่ายมากๆเรามาเขียนกันเลยนะครับโอเคอันดับแรกนะครับเราจะเขียนหลังคาก่อนนะครับเป็น
เขา
ยี่นะครับเส้นขวางแล้วก็เส้นลากลงทางซ้ายอย่างนี้นะครับอ่ะ จากนั้นเราจะเขียนไฟข้างในครับ ก็คือแต้มซ้ายแต้มขวานะครับ แล้วก็ข้างในเหมือนคำว่าเหรินหรือว่าคนนะครับอ่ะเหรินคนอ่ะโอเคครับ อีกรอบหนึ่งครับเป็นเส้นขวางนะครับ แล้วก็ลากลงทางซ้าย จากนั้นเขียนข้างในครับ เป็นไฟ一二三四อ่าตัวนี้ก็ไม่ยากนัก เส้นขวางลากลงมาทางซ้ายครับเหิงเพียแล้วก็ข้างในครับเป็นฝ่าย一二三四นะครับ เราก็จะได้อักษรจีนครับว่าฮุยนะครับฮุยนะครับก็คือฝุ่นหรือว่าสีเทานั่นเองนะครับฮุยเซอร์ฮุยนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฮุยโอเคนะครับ อันนี้คือตัวที่เก้านะครับ อันนี้คือทั้งหมดของอักษรจีนนะครับ บทที่หนึ่งจริงๆมันไม่ใช่อักษรจีนทั้งหมดนะครับ ก็คือเอาบางส่วนมานะให้เรามาฝึกเขียนกันนะครับ โอเคนะ ตัวนี้ทันไหมครับ เข้าใจไหมครับ明白吗อ่ะโอเค明白นะครับ ขออนุญาตรบกระดาษ โอเคครับ เดี๋ยวครูขอเอ่อทบทวนนะครับ ตั้งแต่แรกว่าเราเขียนตัวอะไรไปบ้างนะครับ อ่า เราเขียนอะไรไปบ้าง คำแรกครับได้เรียนอ่านชื่อเว่ย
เว่ย
เหวย
เว่ย
อ่าเว่ยกับเหวยนะมีสองเสียงนะครับ ก็คือแปลว่าฮัลโหลนะครับ ต่อไปครับคำนี้อ่านชื่อหนิน
ป้ายมา
หลิน
อ่าหนินแปลว่าคุณหรือว่าท่านนั่นเองนะครับ โอเค ตัวต่อไปครับอ่านชื่อชิง
จิง
ฉีด
อ่าชิงแปลว่า please หรือว่ากรุณานั่นเองนะครับชิงต่อไปครับอ่านชื่อเว่นอ่าเว่นคือการถามอ่าพวกเราชื่อชิงเว่น
จิงเวิน
อ่าชิงเว่นคือกรุณาขอถามหน่อยเนาะกรุณาถามก็คือขอถามหน่อยขอสอบถามหน่อย
请问
กรุณาครับชิงเว่นอ่าเป็นแบบสุภาพ ต่อไปครับอ่าเราชื่อเจ้า
เจ้า
อ่าเจ้าคือการหานะครับ ต้องการหาต้องการที่จะพบกับใครบางคน หรือว่าต้องการที่จะติดต่อกับใครบางคนนะครับเจ้านะครับ อย่างเช่นเจ้า什么หาอะไรใช่ไหมเขาในบทเรียนก็เป็นอะไรเจ้า雨伞นะครับหาร่มนะโอเคเจ้าหาแล้วก็เจ้า谁หาใครก็คือต้องการติดต่อกับใครนะครับ ต่อไปครับคำนี้อ่านชื่อใครอ่าใครนะครับ แปลว่าเปิดนะครับใครแปลว่าเปิด ต่อไปครับคำนี้อ่านชื่อหุยหุยอ่าหุยแปลว่างานนะครับผู้อ่านชื่อใครหุย
หุ้ย ใครหุ้ย
อ่าใครหุยไม่ได้แปลว่าเปิดงานนะครับใครหุยเป็นการประชุมนะครับใครหุยเป็นการประชุมโอเคครับต่อไปครับคำนี้อ่านชื่อสัน อ่ะ สั่นนะครับ แปลว่าร่มนะครับ สั่นแปลว่าร่มเนาะ อักษรจีนก็เหมือนร่มเลยนะ อักษรจีนตัวนี้นะครับ เหมือนร่มเลยนะครับ สั่น ต่อไปครับคำนี้อ่านชื่อฮุย
หุย
อ่ะ
คุย
ฮุยครับก็คือฝุ่นหรือว่าเถ้าถ่านนั่นเองเนาะ ก็คือสีของเถ้าถ่านก็เหมือนสีเทาใช่ไหมครับ เขาก็เลยพูดคำว่าฮุยเซอร์ หรือว่าสีของเถ้าถ่านก็คือสีเทานั่นเองนะครับ ซึ่งมีไฟด้วยนะข้างในนะครับ อ่ะ อันนี้คือทั้งหมดของอักษรจีนที่เราจะมาฝึกเขียนของบทที่หนึ่งกันนะครับ
เรียมาก
โอเค